Health Club เคล็ดลับสุขภาพ หลอดเลือดสมองตีบกับแตก ต่างกันอย่างไร
ครับสำหรับสาเหตุของโรคของเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกนะครับก็มีความแตกต่างกันครับภาวะที่เส้นเลือดสมองแตกส่วนใหญ่เกิดจากภาวะที่เส้นเลือดสมองมันแตกทำให้มีเลือดออกในสมองทำให้สมองบางส่วนเนี่ยไม่สามารถทำงานได้นะครับส่วนภาวะเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยเกิดจากที่หลอดเลือดสมองเนี่ยมีภาวะของการอุดตันก็จะทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงสมองก็จะทำให้สมองบางส่วนก็ไม่สามารถทำงานได้เช่นกันครับดังนั้นโรคทั้งสองโรคเนี่ยมีสาเหตุที่แตกต่างกันครับแต่ว่าโรคทั้งสองโรคเนี่ยทำให้ผู้ป่วยมีอาการได้ลักษณะคล้ายกันเนื่องจากว่ามีสมองบางส่วนที่ไม่ทำงานเช่นกันทำให้ผู้ป่วยมีอาการของแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกปากเบี้ยวพูดไม่ชัด นะครับเหมือนกันเลยต่อมาครับผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าวที่มีอาการอ่อนแรงแขนขาปากเบี้ยวครึ่งซีกเราจะทำการตรวจด้วยการทำ ซี ที Scan หรือ เอ็ม อาร์ ไอ หรือ X-ray สมองด้วยคอมพิวเตอร์ครับซึ่งการตรวจแบบนี้จะทำให้เราสามารถแยกภาวะของเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกได้ในทันทีเลยครับการรักษาครับก็จะไม่เหมือนกันครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นภาวะของเส้นเลือดสมองตีบเราจะพยายามเปิดเส้นเลือดโดยการให้ยาละลายลิ่มเลือดหรือลากลิ่มเลือดถ้าเราให้ยาแล้วไม่ตอบสนองครับส่วนผู้ป่วยที่เป็นเส้นเลือดสมองแตกเนี่ยเราจะทำการรักษาโดยการกลับกันคือเราอยากจะให้เลือดเนี่ยแข็งตัวมากขึ้นเพื่อจะทำให้เลือดหยุดออกมากขึ้นในผู้ป่วยที่เป็นเส้นเลือดสมองแตกถ้าเกิดมีปริมาณเลือดเนี่ยมากเราอาจจะทำการรักษาด้วยการผ่าตัดเพื่อที่จะนำลิ่มเลือดออกจากสมองเพื่อทำให้ผู้ป่วยอาการดีขึ้นได้ด้วยครับ